ใช่ค่ะ
เราไปที่เรื่องของตอมแมลงวันเช้าวันนี้ครับเชิญครับ
We drifted to another state of mind and imagined I was yours and you were mine. As we lay upon the grass there in the dark, underneath the stars.
เธอคือนักศึกษาสาวปีหนึ่งคณะสถาปัตยกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรที่เขียนนวนิยายรักแนวเกาหลีและเขียนนิทานเสื้อใหม่ของบีบีจนได้รับรางวัลรองชนะเลิศของนานมีบุ๊คส์อวอร์ดในขณะที่เรียนหนังสือชั้นมัธยม เธอมาพร้อมกับงานสัปดาห์หนังสือเด็กและเยาวชนครั้งที่เจ็ดผู้ที่ประกาศตัวชัดเจนว่าจะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำลูกหนูวรมนโรจนารุณ
อ่า
นะ
อ่าสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
น้องลูกหนู
สวัสดีค่ะ
ชื่อชื่อลูกอะไรนะ
ลูกหนูค่ะ
ลูกหนู
ลูกหนู เก่งจังไอ้
ถ้าใครเรียกผ้าเป็นลูกหมูนี่โกรธเลยนะเออ
ลูกหนูอายุเท่าไหร่แล้วลูกตอนนี้
ตอนนี้สิบแปดปีค่ะ
สิบแปดปียังเด็กมากเลยเกินผลงานมากเลยนี่หน้าตาเด็กด้วย
ค่ะ
ถ้าเทียบกับดิฉันก็เด็กแหละค่ะ
เรียนปีไหนฮะ
เออ
ปีหนึ่งค่ะ
คณะอะไรฮะ
อืม
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
โอ
ค่ะให้ดูผลงานก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวจะหา
้
เออ
ว่าเรามา ช่วยเหลือกันเองนี่ค่ะนี่คือผลงานของลูกหนูนะ
ค่ะ
อันเอ๊ะทำไมหนูเขียนหลายแนวจัง
ค่ะ
อย่างอันนี้นะ
เออ
อันนี้
อันนี้ดูหน้าหนังสือเนี่ยก็คือแนวเด็กแน่นอน
เสื้อใหม่ของบีบี
เสื้อใหม่ของบีบีนะคะเป็นหนังสือเด็กใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
นี่
อืม
วาดภาพเองด้วยเปล่า
วาดภาพแล้วแต่งเรื่องด้วยค่ะ
แม่ทำไมทันสมัยเหลือเกินเป็นหมีด้วยเออเข้ากับแพนด้าหรือ
แต่งเรื่องวาดภาพ
ตัวบีบีเนี่ยเป็นสัตว์ในจินตนาการที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นตัวอะไรค่ะ
เปล่าเนี่ยยุคนี้ เหมือนหมีเลยเนี่ย
หลายๆตัวรวมกันค่ะมีปีกเหมือนมังกร
หรือหมูหรือหนูหรือหมูหรือกระรอก
มีขนปุยๆเหมือนกระต่ายอะไร
อืม
คือลูกหนูเนี่ย
สักอย่าง
วาด
อืม
ฝึกวาดภาพก่อนหรือว่าฝึกแต่งเรื่องแต่งนิทานก่อนอันไหนมาก่อน
คือ ชอบวาดภาพอยู่แล้วอะค่ะ
อื
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ชอบวาดภาพอยู่แล้ว
ก็เลย
ครับ
วาดเรื่อยๆ ฝึกฝนไปเรื่อย
แล้วภาพที่เราชอบวาดเนี่ย
อืม
แรกเริ่มเนี่ยเป็นภาพอะไรฮะ
ๆ เป็นการ์ตูนนะคะ
อืม
ทั่วๆไป
อืมครับ
การ์ตูนทั่วๆไปค่ะ
เหมือนเด็กๆอืม
เหมือนเหมือนสัตว์ใช่ไหมวาดเป็นรูป
เออ
ค่ะ
สัตว์รูปอะไรอย่างนี้แหละฮะ
ครับ
ค่ะ คนก็วาดอย่างเงี้ย
คนก็วาด
ค่ะ
อ่าค่ะ
ที่ที่หนูวาดแล้วก็หนูบรรยายอะไรออกมาเนี่ยหนูต้องการสื่ออะไรถึงคนได้อ่านมั่ง
คืออันนี้เป็นการประกวดนามีบุ๊กอวอร์ดนะคะ ซึ่งอันนี้ได้รองชนะเลิศอันดับ
นี
ใช่ค่ะ
ที่หนึ่ง
ครับ
ตรง่นี้ตรงนี้นี่ค่ะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนามีบุ๊กส์อวอร์ดสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดปีที่แล้วนะคะเรื่องและภาพโดยวรมนนี่ค่ะ
ก็
อืมครับ
ทำไมบีบีมีตาเดียวอะ
<laughs> ให้หันข้างค่ะ
เขาหันด้านค่ะเอ๊ะ
หันข้างอ๋อ
อย่าจับผิดบีบีสิคะและนี่ก็เป็นผลงานของลูกหนูเหมือนกัน
ค่ะ
อันนั้นอีกแนวหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
ไอ้นั่นออกแนวแบบแบบ
อันนี้เป็นหนัง วัยรุ่นหนังรักหรือเปล่าคะ
การ์ตูนตาหวานอ่ะ
ค่ะพอพอได้รางวัลนานมีบุ๊กอวอร์ดเนี่ย
อืม
ก็เลยมีโอกาสได้คุยกับทางนานมีว่าอยากจะลองเขียนอีกแนวหนึ่งบ้าง
อืม
เพราะว่าสนใจทางด้านนี้เหมือนกันค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะมหัศจรรย์นักรักนี้อุ้ย
เออครับ
อันนี้
หวาน
<laughs> location จะอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะ
อ๋
โอ้โห
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อ อินเทรนด์อินเทรนด์
เอ่อเกี่ยวกับเกาหลีเกาหลี
ทำไมอะทำไมทำ
อืม
ซึ่ง
หนังรักลำลูกกาปทุมธานีนนทบุรีไม่ได้เหรอลูกหนู
ค่ะคือบังเอิญว่าเพื่อนหนูเนี่ยไปอยู่ที่ประเทศเกาหลีมาแล้วเขาก็
ค่ะ
อ๋อ
อีเมลมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับที่เกาหลีว่าแบบ insight เลยว่ามัธยมปลายที่เกาหลีเขาเรียนกันยังไงเขาคน
อ๋
อ๋อ
เกาหลีเขาเป็นยังไงกันแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ
อ
เด็กวัยรุ่นเกาหลีที่เขากำลังอินอินอะไรกันอยู่
เหมือนกับไทยไหมฮะ
อืม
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 ก
ที่เพื่อนคุยมาเนี่ยเหมือนกับไทยไหมบรรยากาศ
็ ไม่ค่อยเหมือนกับที่เรารู้มานะคะ
แล้วแล้วหนูเคยไปเกาหลีหรือเปล่า
เหรอ
เคยไปค่ะ
เคยไปแล้วก็เก็บเกี่ยวตรงที่เพื่อนบอกมาด้วยไปเห็นมาด้วยแล้วก็เขียนออกมา
ค่ะ ค่ะแล้วหนูก็เรียนภาษาเกาหลีด้วยค่ะ
โอ้โ
เอ
จริงเหรอ
ห
า
วะคะ
เรียนเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่ง
เก่งมาก
อ๋อ
นี่
เริ่ม
ชอบ
อืม
ค่ะ
เชิญฮะเชิญเชิญ
ชอบวงอะไรคะชอบวงอะไร
ซูเปอร์จูเนียร์ค่ะ
นี่ตัวจริง
อ่า
แล้วแล้วสองแนวนี้เนี่ยจริงๆ
ตัวจริง
อืม
แนวที่เราถนัดคือแนวไหน
ก็ สองแนวนี้จริงๆก็ชอบทั้งสองแนวนะคะอันนี้
อืม
เลยฮะ
ก็ จะบรรยายภาพออกมาเป็นภาพมากกว่าส่วนอันนี้ก็เป็นตัวออกมาเป็นตัวหนังสือ
อืม
เพราะว่า
อืม
มีมีภาพไหมฮะมี
มีมีภาพ
เดี๋ยวเปิดให้
ภาพบ้างเออ
ข้างในค่ะแต่ไม่ได้วาดเองเลย
แต่ไม่ได้วาดเองใช่ไหมจ๊ะอ่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นกำลังสอบ
ภาพเหมือนการ์ตูนเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นเกาหลีนะ
ค่ะค่ะ
หนังสือสองเล่มนี้เนี่ยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยคนละกลุ่มเลย
เป็นแนวรักนะ
คนละกลุ่มค่ะ
ใช่ไหมฮะ อันนี้น่าจะได้รับการตอบรับดีกว่าไหมฮะ
อืม
ก็
หนังสือเด็กกับหนังสือวัยรุ่นอันไหนคะ
เออ
ก็
ยังไงอ่ะ
ดีทั้งสองอันนะคะตอนตุลา
ดีทั้งสองอันโอ้โห
งานสัปดาห์หนังสือปีที่แล้วเนี่ยเล่มนี้หมด
เออ
อ่าอุ้ยเหมือนกนกยามเย็นกนกบาทเดียว
โอ้เหรอครับ อ่า
ยังเหลือเต็มโกดังเลยเนี่ย
เลยอะ
แล้ว
แล้วตอนที่ออกมาเซตห้าเล่มแรกในเล่มนี้ขายดีมากค่ะ
ค่ะ
โอ้เหรอครับ
เหรอ
ขายดีกำลังจะพิมพ์ครั้งที่สองแล้วล่ะ
เฮ้ยแล้ว เหรอครับแล้วผู้ใหญ่อย่าง
อืม
ค่ะ
พวกคุณอาอะไรนี่อ่านแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรบ้างเนี่ย
พวกคุณอา
คือ จริงๆแล้วเนี่ยอ่านได้ทุกวัยนะคะ
พวกคุณอาไม่น่าไปอ่านหรอก
เลยครับ
อ่านแล้ว
มันไม่ใช่กลุ่ม
ไม่
เหมือนกับไปสิบสี่อีกครั้ง
เอ
เห
อ่
โอ
รออ๋
า
อ้
ยเหรอฮะ
อ
ร้องเพลงเสกโลโซได้เลยอ่ะ
แล้วแล้วหนังสือเล่มต่อไปเนี่ยแนวจะเป็นยังไงคิดเอาไว้หรือยัง
เออ
คือตอนนี้คุยอยู่ไว้สองสองอย่างนะคะ
ฮะ ครับ
ก็จะเป็นเรื่องแนวนี้ต่อไปแต่ว่า
อืม
อืม
location จะย้ายอยู่ที่ไทยจะคงแนวแฟนตาซีนิด
อืม
ลำลูกกาของแกละมาละ
อืม
อ่ะอ่ะแฟนตาซีด้วย
ๆเกี่ยวกับ สิบสองราศี ค่ะ
อ๋อ
อุ้ยอย่าบอกหมดลูกเดี๋ยวต้อง
อืม
ค่ะ
ติดตามอ่าน
อะไรอีกเล่มหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งก็อยากจะเขียนแนวกับเกี่ยวกับ เป็นเรื่องทั่วไปอะค่ะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรืออย่างอย่างหนังสือเล่มโปรดของหนูนะคะเจ้า
อืม อัน
คือ
หญิง
ไหนมัน
เจ้าหญิง
เจ้าหงินเจ้า
เจ้า
ค่ะเจ้า
หงิน
เจ้าอ๋ออ๋อ
หญิง
เจ้าหงินเจ้าหงินน
อ๋อ
อันนี้เป็นหนังสือ
ค่ะ
ะครับ
ที่เขาไม่ได้เขียนแต่เป็นหนังสือโปรดของเขาซึ่งได้ซี
ดีหลา
ค่ะ
เอ
ไรต์ด้วยนะคะ
ค่ะ
จะแบบนี้ใช่ไหมจะเขียนแบบนี้ใช่ไหม
อครับ
ก็ถ้ามีโอกาสถ้าลองคงจะคุยกับคุณบรรณาธิการดูค่ะ
เดี๋ยวก่อนบอกก่อนว่าเจ้าหงินสำหรับคนที่ยังไม่ได้อ่านแล้วได้ซีไรต์เนี่ยเรื่องในนั้น
โอ้
เออ
เป็นเรื่องแบบไหนคะ
อืม
จินตนาการที่ลึกล้ำมากๆค่ะ
อืม
แล้วก็ผูกเรื่องคุณบินหลาผูกเรื่องไว้แบบว่าหนูทึ่งก็ชื่นชอบมากๆค่ะ
อืม ค่ะ
ลูกหนูเขียนหนังสือผีอ่ะ
เออ
จริงๆนะไม่ต้องลึกเอาให้เหนือกว่าลึกลับหนังสือผีเลย
พี่น้อง พี่น้องเขาสดใสขนาดนี้อย่าเพิ่งผีได้ไหม
เอาเถอะ
เก่งนะแล้วมีปัญหากับการเรียนไหมเนี่ยที่เขียนหนังสือนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ลองดูแต่ เออ มัวแต่ไปวาดรูป
ตอนตอนที่ เขียนเรื่องนี้อยู่มัธยมปีที่ห้านะคะ
โอ้โห
โอ้
ห้า
ค่ะ
อุ้ยตอนมห้าเวลาเราว่างเราเดินห้างนะคะ เออ
แล้วแล้วเนี่ยฮะมหัศจรรย์นักรักนี้ฮะ
ก็ ค่ะ
เขียนตอน
ก็ตอนมห้าเหมือนกันค่ะ
โอ
โอ้โห
แล้วมห้กก็ทุ่มเทกับการสอบเอนทรานซ์แล้วก็
เออ
อืม
ค่ะ
เก่งนะสถาปัตย์
ใช่
เออครับ
ศิลปากร
ค่ะ
อืมอยากไปหาอ่านหนังสือของน้องหนูจริงเลยเนี่ยนะจะไปหาอ่านได้ที่ไหนเนี่ย
ไปหาซื้อได้ที่
ก็มี บี ทู เอส ไนน์ in แล้วก็
แล้วก็
เออ
มันจะมีงาน
ประมาณ
หนังสือเด็กตอน
งาน
เออ
ค่ะ
นี้ด้วยใช่ไหมคะ
เทศกาลหนังสือเด็กและเยาวชนครั้งที่เจ็ดนะคะตั้งแต่เริ่มแล้วแต่ว่า
อ๋อ
เริ่มแล้ว
ถึงวันอาทิตย์นี้ค่ะ ยังไปทันอยู่
นั่นแหละครับ
ถึงวันที่สิบสองที่ศูนย์
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
อ๋อ
แล้วไปที่
ใช่
อ๋อ
ก็
ของนามีบุ๊ก
ค่ะบูธของนามีบุ๊ก จี สี่สิบหก โซน C ชั้นสองนะคะ
ค่ะ แล้วแล้วหนูไปแล้วลูกหนูไปเซ็นลายเซ็นให้ด้วยไหมคะ
อืม
ถ้ามีโอกาสคงจะไปค่ะ
แล้วหน้าอย่างเราจะกล้าไปซื้อมหัศ
อืมครับ